สวัสดีค่ะ เจอกันกับก้อยทางช่อง Warunee channel เป็นช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ สนใจเรียนรู้การสร้างแพทเทิร์นและการตัดเย็บเสื้อผ้า ช่อง Warunee สอนสร้างแพทเทิร์นเป็นช่องแบ่งปันค่ะ จะแบ่งปันการสร้างแพทเทิร์นและการตัดเย็บตามหน้างานที่ทำในแต่ละวันนะคะ จะลงคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆดูทุกวันค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ไม่มีโอกาสได้ไปเรียนรู้ศึกษาตามสถานที่ต่างๆนะคะ กดเข้าไปติดตามทางช่อง Warunee สอนสร้างแพทเทิร์นจะมีการสร้างแพทเทิร์นตามหน้างานและเป็นคลิปวิดีโอแบ่งปันให้ดูดูฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เป็นการสร้างแพทเทิร์นเป็นเสื้อเบื้องต้นนะคะ แบบเสื้อพื้นฐาน กระโปรงเบื้องต้น แขนเสื้อเบื้องต้น ชุดแสกชุดเดรสเบื้องต้นนะคะ การที่เราจะสร้างแพทเทิร์นรูปแบบทรงแบบต่างๆ เราจะต้องสร้างแพทเทิร์นเบื้องต้นขึ้นมาก่อนแล้วค่อยไปแปลง เป็นแบบเสื้อแบบกระโปรง แบบกางเกงทรงนั้นๆ ในคลิปวิดีโอนะคะ จะบอกค่อนข้างละเอียดและชัดเจน ถ้าเพื่อนๆสนใจก็เข้าไปกดติดตามช่องได้เลยนะคะ ถ้าอยากดูคลิปวิดีโอทุกวัน กดติดตามช่องและกดไลค์กดแชร์ออกไปนะคะ เวลาลงคลิปวิดีโอเพื่อนๆจะได้เห็น ดูฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ เป็นช่องแบ่งปัน เป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆที่รักการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะ เจอกันทางช่องค่ะ